สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวกิจกรรมของสำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม วันที่ 26 มกราคม 2565 เวลา 13:30 น.นางรพัฒสาพานิกุล แรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยนางนิตยาขุนเจ๋ง อาสาสมัครแรงงานระดับตำบลแพรกหนามแดง และเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมการให้ความรู้ คำปรึกษา คำแนะนำแก่นายจ้าง เจ้าของผู้ประกอบการ และลูกจ้าง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างต่ำกว่า 10 คน ในพื้นที่ตำบลแพรกหนามแดง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยนางรพัฒสากล่าวว่า สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม ได้ลงพื้นที่รณรงค์ให้สถานประกอบการที่มีลูกจ้างไม่เกิน 10 คน แสดงเจตจำนงเข้าร่วมกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม โดยสมัครใจที่จะเข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว สอดส่อง ดูแล เฝ้าระวัง ไม่ให้ลูกจ้างเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ เช่นการป้องกันแรงงานจากปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ ระบบการบำบัดรักษา และการช่วยเหลือแรงงานที่เป็นผู้เสพ หรือติดยาเสพติด เป็นต้น โดยกำหนดเป้าหมายสถานประกอบการตำบลละไม่น้อยกว่า 4 แห่ง ได้แก่บริษัทไฮเวย์สตาร์แพรกหนามแดงจำกัด ร้านตุ๊กตาปราณี บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ร้านกาแฟอินทนินสาขาแพรกหนามแดง และบริษัทชิปสมายเซอร์วิสสาขาแพรกหนามแดง นางรพัฒสากล่าวว่า กิจกรรมดังกล่าวยังทำให้นายจ้างและลูกจ้าง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการเพื่อป้องกัน แก้ไข และเฝ้าระวัง โดยอาสาสมัครแรงงานในพื้นที่ไปให้ความรู้ คำปรึกษา แนะนำ แก่นายจ้าง ลูกจ้าง ในสถานประกอบการได้ นอกจากนี้ยังทำให้เจ้าของสถานประกอบการ ลูกจ้าง เกิดการรับรู้ และแสดงความจำนง เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับยาเสพติด รวมทั้งสำนักงานแรงงานจังหวัด รวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับผู้แสดงความจำนงเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งหากผู้ประกอบการรายใด สนใจดำเนินกิจกรรม เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ ให้อาสาสมัครแรงงาน รวบรวมข้อมูล สถานประกอบการที่สนใจ ให้สำนักงานแรงงานจังหวัด เพื่อให้คำแนะนำ ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เช่น การป้องกันยาเสพติดในกลุ่มแรงงาน การสังเกตพฤติกรรม การส่งต่อพนักงานที่เป็นผู้เสพยาเสพติดไปสถานพยาบาล เป็นต้น ทั้งนี้ นางรภัสสาได้มีการประชาสัมพันธ์ โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี และเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ขอเน้นย้ำให้ประชาชนปฏิบัติตนตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด เช่น การเว้นระยะห่าง การสวมแมส และหมั่นล้างมือบ่อยๆ อีกด้วย ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ